โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel
ในช่วงนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Food Hall ชั้น 7 CentralWorld นะฮะที่นี่เนี่ยนอกจากรวมร้านอาหารทั่วกรุงเทพแล้วนะครับยังมีร้านอาหารจากนานาชาติด้วยนะครับรวมถึงร้านนี้ครับเฝอเหวินร้านอาหารสไตล์เวียดนามนะฮะที่เหมือนไปกินที่เวียดนามแท้ๆเลยนะใครที่คิดถึงการกินเฝออยู่ที่โฮจิมินห์หรือว่าริมแม่น้ำฮอยอันนะครับต้องมาที่ร้านนี้เลยครับเราไปสั่งอาหารกันดีกว่า เอาเฝอเนื้อที่หนึ่งครับ เฝอก็จะเป็นอาหารเขาเรียกอะไรอาหาร สตรีทฟู้ดนะที่เราพบเจอได้ตามท้องถนนนะครับไปเมืองไหนไปฮอยอันไปนู่นนี่นั่นก็น่าจะเจอได้ง่ายๆนะครับ จริงๆมันก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามนะ นี่ มีความใสอ่ะกินแล้วแบบเขาเรียกอะไรมัน light อ่ะกินแล้วมัน ซดน้ำซุปร้อนๆกินน้ำใสๆ ต้องบอกว่า base ของอาหารเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผักนะครับ อาหารแต่ละอย่างก็จะมีผักอยู่ในนั้นเยอะมากมันก็เรียกว่ากินเพื่อเป็นอาหารสุขภาพก็ยังได้นะเนี่ยดูดิดูผักดูหอม นู่นนี่นั่นผักเต็มไปหมดนะครับ ดีกับคนที่มองหาอาหารรักสุขภาพอยู่นะฮะ ก็สำหรับคนที่คิดถึงอาหารเวียดนามนะครับบรรยากาศการกินอาหารเวียดนามแบบนี้เนี่ยสามารถมากินได้เลยที่ร้านเฝอเหวินนะครับผมนอกจากที่ CentralWorld แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายสาขาเลยนะฮะ ตามไปกินกันได้ครับ อร่อยแบบนี้เลย
Trick and Trip แน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้า CentralWorld นอกจากจะมาช้อปปิ้งแล้วสำหรับคนที่อยากจะมาขอพรเรื่องความรัก อยากเจอรักแท้ คงรู้จักพระตรีมูรติอย่างดี และชื่อเสียงในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้น เป็นที่บอกต่อกันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ช่วงนี้เราจึงขอเปิดเทคนิคการขอพรความรักจากพระตรีมูรติกันครับ สิ่งที่ใช้สักการะพระตรีมูรติธูปแดง9ดอก เทียนแดง2เล่ม ดอกกุหลาบแดง9ดอก หรือกุหลาบคล้องพวงมาลัย1พวง และผลไม้สีแดง น้ำผึ้ง น้ำอ้อย นมสด และของหวาน ห้ามสักการะด้วยอาหารคาวนะครับ ฤกษ์ดีในการสักการะคือวันพฤหัสบดี เวลา 9:30 น.และ 21:30 น.
และควรสักการะพระพิฆเนศก่อนจึงมาสักการะพระตรีมูรติครับ นอกจากที่พระองค์จะทรงเป็นที่นับถือในฐานะเทพแห่งศิลปวิทยาการ ท่านยังเป็นเทพผู้ขจัดอุปสรรค อีกทั้งยังทรงเป็นดั่งเทพผู้ทรงบันดาลความสำเร็จให้กับคำขอของเรา ที่จะขอต่อองค์พระตรีมูรติประสบความสำเร็จนั่นเองครับ วิธีเดินทางหากมาด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงสถานีชิดลม E1 สายสุขุมวิทใช้ทางออกที่ 9 ซึ่งมีทางเชื่อมโดยตรงสู่ศูนย์การค้าเกสร จากนั้นเดินทะลุศูนย์การค้าเกสรไปยังสะพานลอยเพื่อข้ามมายังฝั่งศูนย์การค้า CentralWorld แล้วเดินไปบริเวณหน้าห้างอีเซตันเดิม ก็พบกับเทพทั้งสององค์แล้วล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับอาหาร 5 สัญชาติจาก 5 ประเทศที่พวกเราพาไปกินครับ ในช่วงที่เราเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้แบบนี้นะฮะการเดินทางมาหาอาหารจากประเทศต้นตำรับกินแบบนี้นะครับน่าจะทำให้หายคิดถึงกันไปได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดถึงมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำให้ไปดูรายการย้อนหลังนะครับใน YouTube The First Ultimate รวมถึงแอปพลิเคชัน The First Ultimate ที่จะทำให้หายคิดถึงประเทศนั้นๆนะครับรวมถึงอัปเดตข่าวสารการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมดีๆ ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวสุดโลกกับพวกเราอีกด้วยครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Emma by AXA จากกรุงไทย AXA ประกันชีวิต Canon Printer V Skincare Expert Protection Sunscreen The First Tour and Travel c o l i s e r ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อคุณและคนที่คุณรัก และทุกๆร้านนะครับที่ทำให้เราหายคิดถึงอาหาร และก็บรรยากาศในแต่ละประเทศด้วยครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนนะฮะต้องรอติดตามนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าแคมโลสเป็นร้านอาหารสัญชาติใด ระหว่าง TF1 เวียดนาม หรือ TF2 ฮ่องกง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล เฉพาะแฟนรายการที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น รับไปเลย gift voucher มูลค่า 1,000 บาท จากร้าน Nice to Meet You จำนวน 5 รางวัล ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
หัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.